อยู่บนรถเมล์สาธารณะในเมืองนาโกย่า อากาศเย็นสบาย ผู้คนก็ไม่พลุกพล่าน สาเหตุที่เมื่อกี้ขึ้นมาจากสถานีรถไฟฟ้า ก็มาเจอป้ายรถเมล์ก็นั่งต่อรถเมล์ไปอีกป้ายหนึ่งเพื่อไปอีกที่หนึ่ง ก็อยากจะลองดูครับว่ารถไฟฟ้ารถเมล์ มันเป็นยังไง แตกต่างกับบ้านเรายังไง ก็คือคงจะแตกต่างกันเยอะ เพราะว่าบ้านเราสังเกตดูว่าขึ้นรถเมล์เนี่ย จะโหนกันเหมือนลิง แต่ที่นี่ไม่มี อาจจะเป็นช่วงบ่ายก็ได้ที่ ไม่ใช่ช่วงธุรกิจ แต่คนที่นี่เขานิยมรถไฟมากกว่า เพราะว่ามีรถไฟใต้ดินเนี่ยหลายสาย เมื่อกี้สายที่เรานั่งมาเนี่ยไปลง รอบเมือง จะไปลงที่ไหนมันก็ลงที่เดิม ไปดูเมืองเขา ง่ายๆ เลี้ยวซ้ายเข้ามา ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยขี่รถซ้ายนะไม่ได้ขี่รถขวา ไม่แปลกว่า ประเทศญี่ปุ่นกับประเทศไทยเนี่ยเรามีความใกล้ชิดกันมาก อะไรแหลมก็คล้ายๆกันการรักษาวัฒนธรรมเดิมๆก็รักษาไว้ได้ แม้กระทั่งของเทคโนโลยีใหม่ๆที่เขาสร้างมาใหม่มันก็ ดูมันดีมันก็ทันสมัย คนเขานิยมปั่นจักรยานกัน เพราะว่าสังเกตดูแล้วบน ฟุตบาทจะมีเลนจักรยานอยู่ สำหรับให้ขี่จักรยาน แต่จักรยานที่นี่เขาขี่ช้าๆเขาไม่ได้รีบเร่งไปไหน ไม่เหมือนบ้านเรา จะ ไม่รู้จะรีบไปตายกันที่ไหน ที่นี่เขามีระเบียบมาก ทางม้าลายเนี่ยพอเห็นคนเดินปั๊บรถจะจอดโดยอัตโนมัติเลย คือเหมือนเป็น ในเรื่องของวินัยที่สร้างมาแบบตั้งแต่ดั้งเดิมในสมัยโบราณ นี่คือสี่แยกใหญ่ นี่ขนาดสี่แยกใหญ่ สะพานลอยข้างบนก็มี ข้างล่างรถก็ไม่ติด รอไฟแดงแป๊บเดียว แป๊บเดียวออกแล้ว ไม่ต้องแย่งไม่ต้องแทรกไม่ต้องอะไรไม่ต้องแทรกไม่ต้องเที่ยวเบียดซ้ายขวาเลนใครเลนมันเลนเลี้ยวขวาก็คือเข้าเลนเลี้ยวขวา เลนตรงไปก็เลนตรงไป เนี่ยตรงไปแล้วเห็นไหมข้างบนจะเป็นสะพานลอย รอเลี้ยวขวารอให้รถไปก่อนนะก็ให้คนข้ามก่อนแล้วก็ถึงจะไป เป็นวัฒนธรรมที่ดีมาก ข้างบน จะเป็นสะพานลอย รถวิ่งอีกชั้นอาจจะเป็นรถ วิ่งข้ามเมืองเรื่องแค่นี้มันอันนี้มันภายในเมือง ที่ผมกล่าวถึงที่นี่ก็เมืองก็คือเมืองนาโกย่า จะเห็นป้ายฮอนด้าอยู่ ดูแล้วก็เขาสะอาดไม่มีฝุ่นไม่มีอะไร มานั่งมาอะไรแล้วก็สะอาดดีอาจ จะทำความสะอาดไว้ดี ไม่ใช่ว่าเข้าอู่แล้วก็ทิ้งเลย อย่างบ้านเรา ก็ พูดล้อเล่นไปตามเรื่อง ที่นี่คือแยกไฟแดง รถจอด ข้างหน้าเป็นอีกแยก ขนาด เนี่ย ขึ้นป้ายครับ คนโดยสารขึ้น เอ้าได้เวลาลงแล้ว ก็ได้เวลาลงแล้วก็ลง มาเจอนี่เซเว่นก็มี นี่ครับที่ผมบอกสะพานลอยอ่ะ นะ รถสายไหนก็ไม่รู้ นั่งอย่างนั้นแหละ สาย29น่าจะใช่มั้ง นั่นดูสภาพ น่าเดิน รถกำลังมา โตโยต้ารุ่นไหนไม่ทราบ สวย รถสวยงามที่นี่ นี่ใหญ่นี่อพยพจากไหนไม่รู้เนี่ยเดินอยู่เนี่ย ก็น่าสงสารเขาไม่ว่าประเทศไหนนะครับ มีทั้งคนจนคนรวยคนด้อยโอกาส ก็แล้วแต่ ว่า บุญกรรมวาสนา สร้างในปานก่อนจะสร้างกันยังไงอยู่ยังไง เดินผ่านเซเว่น เซเว่นนี่มีไปทั่ว นั่นเซเว่น เห็นไหม มีแต่คนขี่จักรยาน มีคนขี่จักรยานเขาก็รอจนป้ายสัญญาณ ไฟเขียวให้คนข้าม ถึงจะข้ามได้รถก็จอด ถ้าเราข้ามตอนนี้จะชนกันตายเปล่าเลย เพราะเราไม่มองสัญญาณ เข้าไปดูใกล้ๆ แล้วก็ดู รถไปโน่น แล้วขวางนี้อีกฝั่งเลย จะดูรถไม่ติดเมืองใหญ่นะเมืองนาโกย่าเนี่ย ที่ข้างบนเป็นสะพานลอย ก็สังเกตดูที่ว่ากรุงเทพ สะพานลอยไทยญี่ปุ่นอ่ะส่วนมากจะทำเป็นโครงเหล็ก ไม่ได้เป็นแท่งคอนกรีตเหมือน บ้านเราอ่ะ ยกเสาคอนกรีตขึ้นมาลงมันก็เหล็กวาง
ยังนะพ่อไฟแดงอยู่
นี่แท็กซี่เขาจอดแล้ว
ไป
คุณไฟเขียว นั่นแหละคืออะไรคนขับละไปแล้ว เห็นไหมจักรยานเขาไปแล้ว มันจะเป็น นี่ผมมาเนี่ยผมยังไม่เห็นมอเตอร์ไซค์เลยเนี่ย มีแต่รถถีบ เห็นไหม ไฟแดงคนข้าม นั่นแหละเลนจักรยานก็ขี่กันมานะ มันเดินก็เดินไปดิ จักรยานก็ขี่ไปเห็นไหมณเมืองนาโกย่า ชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กด ติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปครับเดี๋ยวผมจะนำ คลิปเมืองโอซาก้ามาให้ดู เนี่ยปิ้ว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 นะไฟกระพริบอยู่ รอคนข้ามแต่ไม่มีใครข้ามสักทีนะ ไฟแดงเลยไหมก็รออีกไม่เป็นไร นี่คือสะพานลอย นะ น่าจะเป็นไอ้ ทางด่วนหรือไงเนี่ย ผมมาจากทางนี้พี่ นั่งรถป้ายเดียว อยากทดลองดูเมืองก็เป็นยังไงอะไรยังไง
แค่800 เมตรแต่ถ้าเราเดินอ่ะมันไกลน่ะ
เนี่ยมองดูเห็นไหม เลนจักรยานเห็นไหม เลนจักรยาน เป็นระเบียบเรียบร้อย ก็ฝากมาสำหรับไอ้ ข้าราชการเมืองไทยครับ ที่ชอบ ตั้งงบไปดูงานต่างประเทศ กลับไปแล้วทำงานบ้างครับทำการบ้านบ้างเก็บข้อมูลบ้าง ไม่ใช่มาดูมาเที่ยวมาแดกมากินกันแล้วก็ มึงก็ไม่ทำอะไรงบก็ผ่านไปแต่ละปีปีอย่าผลาญงบประเทศมากนักเลย ใช้ความคิดอะไรมา นึกถึงลูกหลานบ้าง เราข่าวแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ